อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก สวัสดีค่ะกิ่งกิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่โบตั๋นค่ะ คุณแม่บ้านไหนนะคะ กังวลกับความปลอดภัยของลูกในสถานการณ์แบบนี้บ้างคะ วัคซีนก็จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ หรือว่าถ้ามาแล้วลูกของเราก็จะได้ฉีดหรือเปล่าไม่มีใครอาจทราบได้เลยนะคะ จะให้น้องตัวเล็กแค่นี้ดื่มน้ำกระชายทุกวันนะคะ ลูกก็ไม่เอาแน่นอนค่ะสำหรับเทอมนี้นะคะ คุณแม่ทำใจแล้วล่ะว่าอาจจะต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ เรามาเสริมความพร้อมนะคะ ให้กับลูกในการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติ และการเรียนรู้รูปแบบใหม่กันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ
ผงผักผลไม้5สี โอไลฟ์
ตัวนี้นะคะเป็นมัลติวิตามินเยอะมากๆใน1ซองนะคะ เพียงพอต่อความต้องการของลูกนะคะใน 1 วันนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ลูกสดใสจากภายในบำรุงสายตาบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยมีการขับถ่ายที่เป็นปกติ ลูกก็ยิ่งอารมณ์ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาตินี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบกันทุกคน อย่างกิ่งกิ้งเนี่ยขอทานเองทุกวันเลยค่ะ คุณแม่ happy อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ถ้าคุณแม่บ้านไหนอยากได้ผงผักผลไม้5สีโอไลฟ์ไปให้ลูกทานเสริมกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ เรามาเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีให้ลูกนะคะ เสริมความพร้อมให้กับลูกในยุคที่จะต้องปรับตัวกันอย่างมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย